สวัสดีค่ะนายจากเพจคนใจหมา วันนี้เรามีผู้ช่วยฝึก คือน้องมิมี่ น้องมิมี่เป็นน้องปอมอายุ 4 เดือนนะคะ ที่เขามาฝากและฝึกที่บ้านแนท นะ ตามนิสัยเด็กทั่วไปเนาะคือกับมือกับเท้ากัดไปทั่วเลย นี่ดีขึ้นนะ คือแบบเมื่อก่อนนี่คือถ้าอย่างเงี้ยงับไปแล้ว นี่ก็จะพยายามงับอยู่ แต่ถ้าทำเสียงแบบอะ เก่งค่ะลูก เก่งค่ะ เก่งค่ะ เก่งจัง แต่วันนี้เนี่ย เอาน้องมิมี่มาเพื่อที่จะมาสอนให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าทำยังไงให้น้องหมาปล่อยของเล่น กับลูกหมาตั้งแต่เล็ก ๆ เลยอ่ะ เราก็สอนได้เลยเนาะ คนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาพอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นของเล่นกับหมาอย่างเงี้ยพอให้หมาปล่อยก็จะเก็บของเล่นเลยนึกออกปะซึ่งหมาส่วนใหญ่มันก็ไม่มีใครอยากปล่อยหรอกค่ะ เพราะว่าการปล่อยของเล่นคือการที่ เลิกเล่นอ่ะ มันก็ไม่สนุกใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ควรจะให้เขาปล่อยเพื่อให้กลับไปเล่นต่อนึกออกปะคะเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยการที่ปล่อยอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าจบเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเขาก็จะได้รู้สึกแบบเขาอยากจะปล่อยอีก ทีนี้เนี่ยพอเวลาเขาปล่อยเราก็เลือกที่กลับไปเล่นกับเขาต่อก็ได้ หรือเราจะเลือกที่จะให้รางวัลเป็นอาหารก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาปล่อยแล้วเขาควรจะได้อะไรบางอย่างจากเรานะคะ ทีเนี้ยเคล็ดลับหลักเลยที่คนส่วนใหญ่อะชอบทำผิด ก็คือเวลาเราเล่นกับหมาเรายื้อกับหมาใช่ไหมเราชักกระเยาะกับหมาอะไรเงี้ยแต่พอเราจะปล่อยอ่ะเราจะให้เขาปล่อยอ่ะเราก็ยังยื้อกับเขาอยู่นึกออกปะคะซึ่งในมุมมองหมามันก็เหมือนเราก็ยังเล่นกับเขาอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ปล่อย ทีนี้เนี่ยการที่เรายื้อกับเขายื้อของเล่นกับเขาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าของเล่นชิ้นเนี้ยเป็น สิ่งมีชีวิตขึ้นมา มันน่าสนุกนะมันน่าไล่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อเราอยากให้เขาปล่อยของเล่นชิ้นนี้ก็ควรจะเป็นของที่น่าเบื่อค่ะ คืออยู่นิ่งๆอยู่กับที่เลย แล้วรอจนเขาปล่อย หมาปล่อยทุกตัว มัน อาจจะมีดึงขืนกับเรามั่งตอนแรก แต่ถ้าเราทำแขนให้ตรง คืออย่ายื้อกับเขากลับมา คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยื้อกลับมา เมื่อนั้นก็กลายเป็นเล่นต่อ แต่ถ้าเขาลากไปแล้วคุณก็ลอยไปกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะจับมุมให้มั่นเพื่อที่ตัวเราจะได้ มั่นคงกับของเล่นชิ้นนี้อะค่ะ เพราะว่าถ้าของเล่นชิ้นนี้มันเป็นของน่าเบื่อเมื่อไหร่อ่ะ หมาปล่อย แล้วเขาก็ได้กลับมาเล่นอีก หรือเขาปล่อยแล้วเขาได้อาหารเป็นรางวัล หรือของเล่นอย่างอื่นเป็นรางวัลอย่างเงี้ยเขาก็อยากที่จะปล่อยอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกับมิมี่แล้วกันนะคะว่าเขาจะปล่อยไหม จ้า บ้าปั๊บปั๊บปั๊บฮัลโหลนี่นี่นี่ไปไหนลูกไปไหนลูกของเล่นไปไหนของเล่นอยู่ไหนฮ่าจ้าเก่งมาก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 อย่าลืมเนาะเวลาเราเล่นกับหมาเราก็จะพยายามดึงยื้อกลับมาเพื่อให้มันสนุกนึกออกไหมหมาก็จะอยากเล่นทีเนี้ยถ้าเขาดึงกลับไปเราก็ควรจะปล่อยให้เขาชนะมั่งนึกออกไหมคะคือการเล่นถ้าเขาต้องแพ้ต้องปล่อยอย่างเดียวมันก็ไม่มีใครอยากเล่นกับเราหรอกเนาะ เก่งมากค่ะ แต่ของเล่นชิ้นนี้มันมีสายที่ติดเอาไว้อยู่เพราะฉะนั้นเขาจะคาบไปเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ซึ่งมันก็ดีกับเราเหมือนกันเราจะได้ควบคุมการเล่นของเขาได้นะคะโอเคทีเนี้ยเราจะให้เขาปล่อยเนาะ เน็กก็จะจับรวบ ขึ้นมาอยู่กับที่ศอกและวางติดอยู่กับที่เพื่อให้ไม่ขยับเก่งมากค่ะ จะไปสนใจอย่างอื่นแทนเก่งมากค่ะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ปุ๊บปาปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ปู เก่งมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเก่งมาก เก่งมากว้าว โอเคเอา เก่งค่ะ ย้ำนะคะว่าการให้เขาปล่อยเนี่ยคือของชิ้นนั้นน่ะต้องอยู่นิ่งอยู่กับที่ เอาถ้าเราเอาตัวเราเป็นจุดหลักอย่างเงี้ยเราก็เอาศอกสิ่งที่น้าทำนะคือน้าจะเอาศอกยึดไว้กับตัวเพื่อให้ตัวนี้อยู่กับที่เขาดึงไปมันก็อยู่กับที่แล้วแนทก็ไม่ดึงกลับมานะคะแล้วพอเขาปล่อยเนี่ยอย่าลืมเราอนุญาตให้เขากลับไปเล่นต่อก็ได้หรือว่าเขาปล่อยแล้วเราให้อาหารก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นหมาโอ้ เขาปล่อยแล้วเขาต้องได้อะไรบางอย่าง เก่งมากเลยเก่งมากเลยยังไม่เหนื่อยเหรอ ยังไม่เหนื่อยเหรอยังไม่เหนื่อยเหรอ จ้ะ มาเอา เย้โอเคจ้าจ้าจ้า เก่งจัง โอเคหวังว่าวิดีโอนี้จะให้ความรู้คนทั่วไปได้นะคะว่าเวลาเล่นกับน้องหมาเล่นยังไงให้ถูกวิธีนะโอเควันนี้คนใจหมาไปแล้วสวัสดีค่ะ